สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซัง FC ครับ ขอบคุณ FC ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชม นะครับคลิปบอยซังนะครับ ผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมโดยการ ชมโฆษณานะครับ กดไลค์พูดคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่อง ตลกนะครับ อีกหนึ่งคณะเนาะมาพูดมาคุยกันดีกว่าเผื่อบางท่านหลาย ๆ ท่านนะตลกในยุคก่อนๆนะคิดถึงนะครับ ตลกวัยรุ่นคณะนี้นะครับ แก๊งข้าวปุ้นนะครับ หรือว่าร็อกข้าวปุ้นนะครับ เป็นตลกวัยรุ่นนะฮะในยุคนั้นนะก็หลาย ๆ คนก็เป็นเพื่อนผมนี่แหละนะครับ เป็นรุ่นๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณติ๊กคุณต้นนะครับ คุณเน่งน้องเน่งนะเน่งเหม่งจ่ายนี่ก็อดีตก็ อยู่กับแก๊งข้าวปุ้นนี่แหละนะครับเน่งเหม่งจ่ายที่อยู่กับ หัวหน้าบอลเชิญยิ้มนะครับ แล้วก็ มีใครพี่เปียกนะครับ มี คุณ เปีย ไอเบียเสียชีวิตไปแล้วเนาะเบีย นะครับ ก็มี พี่ชายเขาอีกคนหนึ่งเอ๊ะเดี๋ยวนะผมจำชื่อ ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับ คือตลกแก๊งข้าวปุ้นเนี่ยวิธีการแสดงวิธีการเล่นจะต่างเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าเขาเป็นวัยรุ่นนะ ในยุคนั้นนะ ในยุคนั้นจนถึงยุคปัจจุบันก็ยัง แนวทางการแสดงก็ยังออกแนววัยรุ่นนะครับ คือเมื่ออดีตก่อนหน้านู้นเลยเนาะ ทีมงานแก๊งข้าวปุ้นร็อกข้าวปุ้นเนี่ยเคย อยู่กับลุงยุ้ยลุยสวนนะครับ หรือว่า พี่ยุ้ยยิ้มสยามนะครับ หนึ่งในสมาชิกศิลปินตลกประเทศไทยนะครับ ซึ่งแกได้เสียชีวิตไป หลายปีแล้วเนาะ พี่ยุ้ยเนี่ยนะครับก็ได้นำทีมงานตลกตอนนั้นก็เป็น ก่อนที่ ยุค ลุงยุ้ยหรือว่ายุ้ยยิ้มสยามยุคก่อนๆนู้นนะก็จะมี อีกกลุ่มนะอย่างพวกพี่อาชีเสียงหล่อ อะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วก็จะมีพี่เปียกแล้วก็ปุ้น <coughs> มีพี่ศักดิ์ พิธีกรพุ่มพวงนะผมเคยสัมภาษณ์คลิปแกไปแล้วนะนั่นก็กลุ่มทางนู้นนะแล้วก็หลังจากนั้นมาก็จะมา หลังจากพี่อาชีออกแล้วอะไรเงี้ยก็จะมีขยับมาเป็น ตลกคณะยิ้มสยามนะครับ ก็ นำทีมโดยลุงยุ้ยลุยสวนนี่แหละหรือว่าพี่ยุ้ยยิ้มสยามนะครับ แล้วก็มี กลุ่มของ เด็กๆวัยรุ่นนะฮะในยุคนั้นนะก็จะกลุ่มของแก๊งข้าวปุ้นนี่แหละนะครับกลุ่ม วัยรุ่นพวกนี้นะแล้วก็จนขยับขยายออกมาเป็นทีมงานร็อกข้าวปุ้น ร็อกข้าวปุ้นนะก็ ทีมงานก็ยัง มีตัวแสดงก็ยังคงเดิมนะครับ แต่แยกออกมาจากพี่ยุ้ยนะครับอาจจะมีพี่เปียกมี ใครคุณ พวก ต้นพวกติ๊กพวก อะไรนี่แหละนะครับทีมงาน แล้วก็ มาแยกมาอีกทีนึงก็จะเป็นแก๊งใช้คำว่าแก๊งแหละนะครับจากร็อกข้าวปุ้นมาเป็นแก๊งข้าวปุ้นนะครับเขาก็จะมีผลงานเพลงนะครับตอนนั้นเนาะทำเพลงนะครับ ของพี่เปียกเองนะที่ทำเพลงของร็อกข้าวปุ้นนะเพลงโมโหโมโหนะโมโหโมโหทั้งศูนย์ทั้งเกียรติกีเดียดไรผู้สาวก็ร่อนอะไรเงี้ยนะครับตอนนั้นก็ โอ้ได้รับความนิยมนะครับจากFC ของร็อกข้าวปุ้นหรือว่าแก๊งข้าวปุ้นนะครับแต่หลังจากนั้นมาก็เป็นตลกคณะแก๊งข้าวปุ้นเนี่ยเป็นตลกที่ เป็นความทันสมัยตามยุคทันยุคทันสมัยนะครับไม่ว่าจะเล่นมุก ย้อนยุคหรือจะมุกปัจจุบันนะครับ หรือจะมุกเพลงเกี่ยวกับโดยเฉพาะเพลงนะครับยิ่งเป็นเพลงแนวสตริงเนี่ย กลุ่มของแนวสตริงนะครับเขาก็จะเล่นแบบ แกะมานะร้องมาเพราะว่าเขาเป็นออกแนววัยรุ่นอยู่แล้วก็ร้องเพลงสตริงได้ หลายๆคนอยู่แล้วนะครับแล้วก็มา อย่างเป็นมุกประชันเพลงกับ พี่เปียกเนี่ย พี่เปียกเราเขาปุ้นเนี่ยเขาจะเป็นแนวอีสานไง นะครับเป็นแนวหมอลำเป็นแนวอีสาน นะครับก็จะมีการประชันเพลงกันในมุกนะครับเพราะฉะนั้นตลกคณะแก๊งข้าวปุ้นเนี่ยนะครับ เป็นตลกที่ แตกต่างวิธีการแต่งตัวนะครับ วิธีการแต่งตัวเขาจะออกวัยรุ่น เป็นส่วนใหญ่เป็น 99.99 เลยแหละนะครับ บางคนก็ใส่หมวกแก๊ปบางคนก็ใส่แว่นตานะครับแต่งตัวแบบเป็นฮิปฮอปเป็นสมัยก่อนนะตลกนะมันจะไม่มีแบบอารมณ์แบบคล้ายๆเนี่ยขาเดฟไงนะครับก็จะเป็นถ้าเป็นกางเกง ยีนก็เป็นเกงลุ่มล่ามไปเลยแบบเหมือนพวก อะไรเป็นร็อกไอเป็นแรปนะครับเสื้อตัวใหญ่นะครับเป็นเสื้อเหมือนของแบบ โจยบอยใส่สมัยที่ว่าเป็น ร้องเพลงแรปอะไรดังๆตอนนั้นเนาะก็จะแต่งตัวแบบ คล้ายๆแบบ บางคนก็ยังไม่เคยเห็นเนาะ โดยเฉพาะ FC คนรุ่นใหม่นะครับลองเข้าไปดูได้นะครับใน YouTube ก็มีเยอะนะครับเขาเล่นไว้ได้ดีมากนะครับก็เป็นเพื่อนๆของพวกเรานี้แหละนะครับเป็นกลุ่มเพื่อนกันนะครับ แล้วก็ สำหรับ FC รุ่นก่อนๆนะครับก็คงจะนึกถึง นึกขึ้นได้นะนึกออกเพราะว่า ตลก เรียกว่าตลกวัยรุ่นตอนนั้นก็มี กลุ่ม ของชวนชื่นก็จะมี ก็ถ้าเป็นออกแนววัยรุ่นก็จะมีคุณแม็กคุณอะไรนี้แหละนะครับ ตอนนั้นนะก็แจ๊สชวนชื่นเงี้ยตอนนั้นเขายังเป็นเด็กๆอยู่รุ่นๆอยู่ นะครับแต่ว่าของแก๊งข้าวปุ้นเนี่ยเขาแบบ ตามสไตล์ ของเขาเลยไง ฮะ ของเขานี่แบบ ครบแก๊งไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีแม้กระทั่งยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าใครได้ดูแก๊งข้าวปุ้นก็ยังรับงานอยู่นะครับทุกคน นะฮะ เขาก็ยัง ยึดแนว นะครับแนวทาง เหมือนเดิมนะครับยึดแนวทางวิธีการแสดงตลก หน้าเวที นะครับยังยึดแนวทางเหมือนเดิมนะเพราะว่าเป็นแนวทางที่เขาถนัด นะครับแต่ว่าก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงตามยุคตามสมัยนะ เพราะว่า ยุคสมัยใหม่มันก็จะมีวิธีการแบบใหม่ นะครับ หลายๆคนยังนึกถึงมุกอันนี้เลยนะครับ <coughs> มุกไอ้ที่ว่าหยอดเหรียญโทรศัพท์นะครับ ก็จะมีตัว เป็นตัวตั้ง ว่าเป็นโทรศัพท์เงี้ย สมมติยกตัวอย่างนะสมมติว่าอันนี้เป็นไมค์ เอารีโมทมาเป็นไมค์อย่างเงี้ย เนี่ยก็จะถือนะครับเป็นตู้โทรศัพท์สมัยก่อนมันไม่มีโทรศัพท์มือถือไง นะครับ ก็จะเป็นตู้โทรศัพท์แล้วก็มีตัวที่หนึ่งที่สองนะครับจะเป็นขี้เมาจะเป็นตัวนักเลงเป็นตัวกระเทยเป็นอะไรก็มาหยิบโทรศัพท์นะครับแล้วก็จะมี ถือมือหนึ่งถือกระป๋องเอาไว้อมเหรียญนะเอาเหรียญยัดปากเหมือนที่หยอดเหรียญนะครับแล้วก็ กดที่หน้านะแล้วก็ขายลงเนี้ยประมาณเนี้ยนะอันนี้มันเป็น ยุคก่อนๆนะที่แบบ ยุคสมัยก่อน แต่ว่ายุคปัจจุบันเนี่ยเขา มันไม่มีแบบนี้แล้วไงเพราะว่า <coughs> ให้คนรุ่นใหม่ดูเด็กรุ่นใหม่ดูเขาก็ไม่รู้จักนะว่าตู้โทรศัพท์ตู้เป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าจะรำลึกนึกถึงย้อนยุค ให้กับ FC ได้ชมเงี้ยมันก็มีก็ทำได้เหมือนกันนะครับนั่นแหละอย่างที่บอกว่าแก๊งข้าวปุ้นอ่ะเขาก็จะมีอัปเดตนะครับ วิธีการแสดงใหม่ๆนะครับตามยุคตามสมัย ยุคเมื่อก่อนเมื่ออดีตเป็นยังไงนะครับบทเพลงอะไรดัง วัยรุ่นตอนนั้นเพลงอะไรดังเงี้ย ทั้งแรปทั้งสตริง ทั้งแบบ โอ้ นะครับโดยเฉพาะแก๊งข้าวปุ้นเนี่ยจะเรียนเสียงที่หลายๆเสียงอะนะครับที่ทุกคนเคยเห็น เน่งเมียงจ่ายเล่นนะครับ ใส่เสียงคนนั้นร้องเพลงเดียวแต่ใส่หลายเสียงเนี่ย เสียงนะแอดเสียง อีทวงไฟเสียง เบิร์ดธงชัย เสียงโอ้โห หลายๆคนนะทุกคนนะครับก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเหน่งเขาอยู่กับแก๊งข้าวปุ้นไงครับพวก จริงๆคุณติ๊กเนี่ยติ๊กแก๊งข้าวปุ้นเขาก็ร้อง ติ๊กชิโร่เงี้ย นะครับ <coughs> เสียงติ๊กชิโร่เงี้ย นะเขาก็จะ คือติ๊กชิโร่เมื่อก่อนมันมีหลายคนเล่นนะครับตลกอ่ะ มีหลายๆท่านเอามาเรียนเสียงนะครับเล่นเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะครับก็จะมีแกงข้าวปุ้นก็จะมีคุณติ๊กนี่แหละจนได้ตั้งชื่อว่าติ๊กนะครับ ติ๊กชิโร่ก็จะเป็นคางยื่นๆนิดนึง นะครับแล้วก็จะร้องเลียนเสียงนะครับ สวัสดีสวัสดีครับอะไรเงี้ยนะ ที่ผมเห็นนะผมก็นึกออกแหละหลายๆคนที่ เอาเสียงพี่ติ๊กอะนะครับมาเล่น มันอย่างที่บอกนะครับตลกร็อคข้าวปุ้นหรือว่าแก๊งข้าวปุ้นเนี่ยเขาจะมีแนวทางการร้องเพลงแบบ ร้องเพราะนะ ครับร้องดี ร้องเพราะ นะครับแล้วก็ ร้องไปแล้วมี ตบมุกนะครับมี ตบมุกไปเลยนะครับ ที่เลียนเสียงหลายๆคนนะครับนี่แหละคือแก๊งข้าวปุ้นก็ ให้ความสุขนะครับ กับ แฟนๆนะครับ FC ทั่วประเทศนะครับมา หลายปีดีดักด้วยกันนะตั้งแต่ยุค ตลกยุค 90 มาจนถึงยุค มันกี่ปีแล้วนี่ ปี 2000 แล้ว 2025 แล้ว โอ้ เห็นไหม มันนานมากนะทุกคนนะครับ ถ้าพูดถึงย้อนอดีตนะมัน ก็นานมากนะครับ ตลกหลายๆคณะก็จะมีความแตกต่างกันไปนั่นแหละทุกคนนะครับก็รับชมด้วยความบันเทิงนะก็ฝาก ผลงานไว้ ต่างๆที่ผ่านมานะครับตลกทุกๆคณะนะครับทุกๆทีมนะครับความสามารถต่างกันไปนะครับแล้วก็การแสดงก็ต่างกันไปนะครับแต่ มอบเสียงหัวเราะนะครับหรือว่าขายเสียงหัวเราะให้กับ ท่านผู้ชมนะครับที่ ได้เข้ามาดูในคาเฟ่ในยุคนั้นหรือจะดูผ่าน ช่องทางต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นวิดีโอสมัยก่อนหรือว่าจะเป็น ทางทีวีทาง YouTube อะไรก็แล้วแต่นะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับฝากบอยซัง FC ไปด้วยนะครับอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของ FC นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม